คืนนี้ขอวางภาระทั้งวันลงก่อน ระลึกถึงพระมหาโพธิสัตว์กวนอิม ผู้เปี่ยมเมตตา กรุณา และปัญญา ให้ร่างกายค่อยๆผ่อนคลาย ไหล่ตกเบาๆ ขากรรไกรคลาย ดวงตาหนักนิดๆ เราจะฝึกเมตตาไม่เบียดเบียน ผ่านเรื่องราวของการกินเจในสายกวนอิม ตอนนี้ตั้งใจฟังร่างกาย รับรู้ลมหายใจอย่างอ่อนโยน รอบที่หนึ่ง หายใจเข้า หายใจออก รอบที่สอง หายใจเข้า หายใจออก รอบที่สาม หายใจเข้า หายใจออก ดีมาก ต่อจากนี้ ปล่อยให้ลมหายใจไหลเองตามธรรมชาติ เบาใจ แล้วระลึกในใจช้าๆ นะโม กวนซีอิม ผู่ซ่า นะโม กวนซีอิม ผู่ซ่า นะโม กวนซีอิม ผู่ซ่า ขอให้แสงเมตตาสีทองขาว ค่อยๆโอบกายใจเราให้อุ่น นุ่ม และปลอดภัย การกินเจในสายกวนอิม ไม่ใช่แค่อาหารผัก แต่มันคือการฝึกได้ยินเสียงทุกข์ของสรรพชีวิต ผ่านจานอาหารเล็กๆของเรา ทุกคำที่เราไม่เบียดเบียน คือการวางดาบในใจ เมื่อเราเลือกเมตตา เรากำลังบอกกับตนเองว่า คืนนี้ ฉันขออ่อนโยนกับโลกทั้งใบ ศีลไม่ฆ่าสัตว์ แปลว่าเราไม่เพิ่มความกลัวให้กับชีวิตอื่น การยกช้อนจึงกลายเป็นพิธีภาวนา ถ้าเราวางเจตนาให้ถูก ก่อนคำแรก เรากล่าวเบาๆในใจ ขอให้อาหารนี้เป็นพลังทำความดี และเมื่อวางช้อน เรากล่าวอีกครั้ง ขอให้ผลแห่งเมตตานี้ไหลต่อไป เจ คือความสะอาดของกาย วาจา และใจ กายเบา เพราะไม่แบกซากความกลัวของใครไว้ในท้อง วาจานุ่มลง เพราะการขอบคุณ เกษตรกร น้ำ ดิน แสงแดด ใจโปร่งใส เพราะตั้งเจตนาไม่เบียดเบียน เมื่อกายวางของหนัก ใจก็วางของหนัก ลองนึกภาพมื้อเย็นวันหนึ่ง แม่ครัวเลือกผัก ปรุงอย่างประณีต ลูกถามว่า ทำไมต้องกินเจครับ แม่ยิ้ม เพราะแม่อยากให้ลูก นอนหลับโดยไม่ติดหนี้ชีวิตใคร คืนนั้น เด็กน้อย วางศีรษะบนหมอน ฟังเสียงฝน แล้วกระซิบว่า ขอให้สัตว์ทั้งหลายปลอดภัย ครั้งแรกของการกินเจอาจไม่ได้เปลี่ยนโลก แต่เปลี่ยนหัวใจดวงเดียวให้กว้างขึ้น ถ้ามันยาก เริ่มเล็กๆ หนึ่งมื้อต่อสัปดาห์ หรือหนึ่งวันต่อสัปดาห์ หรือช่วงเทศกาล ถ้ากายมีข้อจำกัด ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ แล้วปรับให้เหมาะกับเรา สาระคือเจตนาไม่เบียดเบียน ไม่ใช่การพิสูจน์ตนเอง และอย่าตัดสินผู้อื่น เพราะเมตตาไม่งอกงามในใจที่แข็งกร้าว เมื่อเรากินเจ โลกก็เบาลงนิดหนึ่ง น้ำที่ใช้ลดลง ชีวิตที่สูญเสียลดลง บนจานเล็กๆของเรา มีคำขอบคุณต่อโลกทั้งใบ ปลายทางของเจ ไม่ใช่ความเคร่ง แต่คือความเบา เบากาย เบาใจ และเบาต่อสรรพชีวิต กลับมารับรู้กาย ศีรษะ ใบหน้า ไหล่ แขน อก ท้อง หลัง สะโพก ขา เท้า อย่างอ่อนโยน ยิ้มเล็กๆให้กาย แล้วบอกว่า ขอบคุณนะ ที่พาฉันผ่านทั้งวัน รับรู้ลมหายใจที่แผ่วเบา เข้า และออก ตามธรรมชาติ การกินเจในสายกวนอิม คือภาวนาด้วยช้อนส้อม เราแปลงความกรุณาให้จับต้องได้ในทุกคำ จำไว้สามข้อ หนึ่ง เริ่มจากเล็กๆ แต่สม่ำเสมอ สอง เน้นเจตนาไม่เบียดเบียน มากกว่าตีกรอบตนเอง สาม เมตตาคู่ปัญญา ไม่ตัดสินผู้อื่น และไม่ทำร้ายตน หลับตาเบาๆ แล้วกล่าวในใจช้าๆ ขอให้ฉันและสรรพชีวิต ปลอดภัย ผาสุก พ้นทุกข์ ขอให้เมล็ดพันธุ์แห่งเมตตา งอกงามในใจฉัน ทุกครั้งที่ฉันกินอยู่ และหลับตื่น ขอให้ความดีเล็กๆของการไม่เบียดเบียน คืนนี้ส่งต่อถึงผู้ที่กำลังทุกข์ทั้งหลาย ระลึกกวนอิมเบาๆในใจสามครั้ง นะโม กวนซีอิม ผู่ซ่า นะโม กวนซีอิม ผู่ซ่า นะโม กวนซีอิม ผู่ซ่า อุทิศส่วนบุญแด่ครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณ ผู้ล่วงลับ สัตว์ที่ถูกเบียดเบียน บอกตัวเอง วันนี้พอแล้ว พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน